ลาไปหาหมอดูถามเขาสิอาจารย์ หนูเป็นหนี้เยอะมากจะทำยังไงดีอีอาจารย์หมอดูจะตอบมึงคำแรกเลยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์เดี๋ยวหาย คำถามมันจะแก้หนี้มึงยังไง การแก้หนี้ในระบบชีวิตมึงต้องแก้ยังไงอาจารย์ หนูจะแก้ชีวิตหนูยังไงเป็นหนี้อยู่เต็มไปหมดอ่ะ ไล่มาดิเป็นหนี้อะไรบ้างอ่ะธนาคารนี้ธนาคารนี้ธนาคารนี้อ่ะธนาคารนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่จดอ่ะจดอาจารย์จดจดจด รายได้เท่าไหร่ ใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่มึงไม่เหลือนี่มึงติดลบนี่ ใช่ไงอาจารย์หนูถึงมาปรึกษาอาจารย์นี่ไงมึงโง่ไงมึงไม่รู้จักบริหารจัดการการเงินที่ถูกต้องเริ่มต้นใหม่นะมีอะไรในบ้านขายได้ขายทิ้งเลยใช้หนี้ แล้วกลับไปดูซิว่าคำนวณก่อนว่าจะขายได้กี่บาทกี่บาทแล้วเอายอดหนี้นั้นมาหักกับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนปิดตรงไหนไปได้แล้วเหลือเงินได้ไหม ลองคำนวณมาสิอาจารย์เริ่มเหลือเงินแล้วเหลือแล้วใช่ไหมต่อจากนี้อย่ากู้อีกนะ แล้วเริ่มตั้งใจมีงานพิเศษอย่างอื่นทำเพิ่มได้ไหมทำเพิ่มได้อาจารย์ทำเพิ่มได้เงินมาเท่าไหร่มาคำนวณเหลือเพิ่มขึ้นไหมเหลือเพิ่มขึ้นแล้วอาจารย์ ใช้ไปนะใช้ไปกี่เดือนหมดประมาณปี2ปีหมดอาจารย์2ปีหมดนะระหว่าง2ปีนี้มึงรับปากกูมึงอย่ากู้อีกนะถ้ามึงกู้อีกกระโถนตีกระบาลนะ รับปากได้ไหมมีสัจจวาจาไหมได้อาจารย์2ปี หนี้มึงจะหมดใน2ปี อย่าอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรในช่วงนี้นะกัดตัวเองฝืนตัวเองนะไม่เอาอะไรที่ไม่ต้องเป็นนะ ได้ไหมได้อาจารย์2ปีอดทนนะหลังจาก2ปีมึงจะรวย กูพยากรณ์ตรงนี้เลย2ปีกลับมาหากูใหม่ไม่2ปีมึงอย่ากลับมานะ2ปีกลับมา อาจารย์หนี้หมดแล้วเริ่มต้นนะมึงเคยใช้จ่ายหนี้ที่มึงต่อเดือนเดือนเท่าไหร่เดือนละหมื่นอาจารย์เหลือเงินอยู่เท่าไหร่เหลือเงิน 5,000 อาจารย์ต่อจากนี้มึงเก็บเดือนละหมื่นใช้แค่ 5,000 เหมือนเดิม กัดฟันต่ออีก2ปีได้ไหม ได้อาจารย์ผมจะกัดฟันสู้อีก2ปีจะอดทนมามึงกัดฟันสู้เก็บเงินเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นที่มึงจ่ายหนี้อีก2ปี เดือนละหมื่นปีละเท่าไหร่12เดือน 10,000 คูณ 12ได้เท่าไหร่ 120,000 2ปีเท่าไหร่ 240,000มึงมีเงินเก็บ 240,000มึงอยากทำอะไรเริ่มต้นมา อาจารย์ผมอยากลงทุนขายออนไลน์เล็กๆน้อยๆมึงแบ่งเงินไป10,000เริ่มต้นจาก10,000 บาทหมื่นเดียวถ้ามึงขายได้กำไรมึงทำต่อถ้ามึงขายไม่ได้กำไรเจ๊งมึงเลิกขายแต่มึงยังมีเงินเหลืออีก 200,000 กว่าบาท 230,000ไม่เป็นไรหาธุรกิจใหม่ธุรกิจใหม่มาว่ามามึงจะทำอะไร เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของขายมาขายไปกูให้มึงครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นหรือครั้งละ 20,000มึงก็ยังเหลือเงินในธนาคารอีกตั้งเยอะในระหว่างนี้มึงทำอะไรมึงก็ทำงานหาเงินไป แล้วก็อะไรหางานพิเศษทำไปด้วยมีเงินเก็บอยู่ในบัญชีใช่ไหมค่อยๆทำไปลงทุนไปเรื่อยๆอันไหนที่มันเข้ากับมึงได้เดี๋ยวมันจะเกิดกำไรมึงเกิดกำไรได้เมื่อไหร่นั่นแหละมึงรวย อ้าวนี่ไงวิธีรวยถ้ามึงไปหาหมอดูคนไหนเขาสอนมึงแบบนี้มึงก้มลงกราบเขาได้เลยเขาสอนตามสัจจะความจริง เขาสอนมึงด้วยปัญญาเขาสอนมึงด้วยความฉลาดแต่ถ้ามึงไปหาหมอดูคนไหนแล้วมึงบอกว่าแก้จนแก้รวยแก้หนี้ในบัญชีธนาคารมึงแก้ปัญหาในชีวิตมึงที่มันเป็นปัญหาอยู่ แล้วเขาแนะนำมึงมาอาบน้ำมนต์กาจามาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามาทำพิธีเบิกว่าเวียนเทียน มึงเดินกลับบ้านเลย แล้วกูรับประกันได้เลยว่าหมอดูทุกคนในโลกนี้ไม่มีทางที่จะสอนมึงแบบตามความเป็นจริง อ้าวที่กูพูดผิดหรือเปล่าล่ะ อ้าวตอบมาสิผิดไหม สุดท้ายมึงหาหมอดูมึงก็ต้องไปกลับทำแบบนี้อยู่ดีใช่ไหมถ้ามึงไม่ทำเป็นไงชีวิตมึงก็จมลงต่อไปเป็นหนี้ต่อไปลำบากต่อไปเพราะมึงไม่รู้จักคำว่าพอ มึงไม่รู้จักตัวเองว่ามึงอ่ะไม่รู้จักพอใช้ไม่รู้จักประมาณในการใช้มึงจึงเป็นหนี้ แล้วมึงเป็นหนี้มึงก็ยังขวนขวายในการเป็นหนี้หาหนี้มาใช้หนี้หาหนี้มาทบหนี้หาหนี้มาปิดหนี้แล้วเมื่อไหร่มึงจะหมดหนี้ เพราะมึงสร้างแต่หนี้แต่มึงไม่สร้างรายได้กับตัวเอง มึงจะเอาจากตรงไหนมาใช้ มึงจะเอาตรงไหนมาคืนมึงจะเอาตรงไหนมาแก้ปัญหาในชีวิตตัวเองเพราะมันพะรุงพะรังไปหมด มึงไม่รู้จักวิธีการบริหารจัดการชีวิตของคนที่เป็นหนี้มึงต้องไปหาคนมาช่วยบริหารจัดการเพราะมึงบริหารจัดการชีวิตมึงไม่เป็น มึงต้องหาคนเตือนสติต้องหาคนตักเตือนว่ามึงต้องควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ไม่ใช่ไปนั่งปรึกษาหมอดูแล้วไปแก้กรรม แล้วแทนที่มึงจะเอาเงินแก้กรรมแพงๆไปเช่าวัตถุมงคลแพงๆแล้วหวังว่าจะแก้ทุกข์แก้สุขแก้หนี้แก้สิน มึงเสียตังค์ไปอีกกี่บาทแทนที่มึงจะเอาเงินจำนวนนั้นไปใช้หนี้ไปปิดหนี้ ชีวิตจะได้ดีขึ้นนี่คือหลักการในการปิดหนี้ปิดสินกูทำมาก่อนกูทำมาแล้วกูทำมาสำเร็จด้วย ก่อนหน้าที่อาจารย์จะขายของปิดหนี้ได้นะอาจารย์ขายทุกอย่างปิดหนี้อาจารย์เคยกินข้าวต้มตลอด3 เดือน4 เดือนเพื่อจะเก็บเงินในระหว่างนั้นเพื่อเอาเงินที่จะเก็บเอาไปใช้หนี้เขาไข่ต้มทุกมื้อสมัยก่อนอยู่คอนโด ไม่ยอมเสียอะไรเลยไม่ยอมเสียอะไรที่ไม่จำเป็นไม่ไปไหนใครชวนไปไหนก็ไม่ไปกินของอร่อยก็ไม่ไปไปตามห้างตามสรรพสินค้าไม่ไปไม่ซื้อผ้าไม่ซื้อผ่อนไม่ซื้ออะไรเลยไม่เอาอะไรเลย แค่นี้เลยกินไข่ต้ม หุงข้าวเองทุกวันแล้วทำแบบนี้ทุกวันตัดตัวเองเลยยอมกูจะตายใน3 เดือนก็ให้มันรู้ป่ะมันจะตายไหม สุดท้ายหนี้หมด ไม่มีหนี้เหลือเก็บ หรือมีหนี้น้อยและเหลือเก็บด้วย เลิกหมุนเงิน เอาตรงนู้นมาโปะตรงนี้เอาตรงนั้นมาจ่ายไม่พอจ่ายไม่ทันไปดึงคนนั้นมาเอาคนนี้มาไปโกหกตอแหลคนนั้นมาเอาตัวนี้มาโปะมาหมุนไม่จบไม่มึงก็จะติดกับความทุกข์ จมลงจมลงจมลงหาที่ต้นที่ปลายหาแสงสว่างให้กับตัวเองไม่ได้ มันมีแต่จมลงจมลงในหนี้สินแล้วเมื่อไหร่มันจะพอเพราะมันไม่รู้จักพอเลิกสันดานโอ้อวด รถต้องแพงรถต้องหรูต้องถ่ายคอนเทนต์ต้องถ่ายคอนเซปต์ ต้องถ่ายลงโซเชียลสวยๆแพงๆต้องแดกนู่นแดกนี่แพงๆต้องหน้าตาสวยงาม แล้วก็ไปโอ้ไปอวดกิเลสตัณหากัน ต้องไปสรรหาเป็นหนี้เป็นสินเอามาโอ้มาอวดทั้งผัวทั้งเมียไม่มีใครห้ามใครอวดทั้งคู่ สุดท้ายก็มานั่งกังวลกันจะเอาเงินจากไหนแล้วก็มานั่งโทษกันทำไมเธอไม่หาทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเธอเป็นอย่างนี้ ก็ไม่รู้จักเบรกกันไม่รู้จักห้ามปรามกันโอ้อวดแต่กิเลสตัณหาอัตตาตัวตนของตัวเองแล้วก็มานั่งโอดควรว่าเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้เป็นสินก็เป็นหนี้จากที่มึงอวดพอดีไม่รู้จักฐานะหน้าที่การงานของตน มันจะไปพอหาอะไรอ่ะ สุดท้ายตายหาดิหงายท้องมาถึงที่เป็นทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้นี่ไงแล้วก็ไปนั่งทำหาอะไรกัน ทำแล้วสบายใจทำไปเถอะทำแล้วสบายใจทำไปเถอะแก้แล้วสบายใจแก้ไปเถอะมันแก้ได้จริงหรือเปล่ามึงแก้ความสบายใจมาตลอดชีวิตมึงเสียเงินจากคำว่าสบายใจไปกี่บาทแล้ว แล้วทำไมไม่เลิกล่ะเปลี่ยนวิธีใหม่หน่อยไหม เปลี่ยนตามความเป็นจริงเปลี่ยนแบบคนที่เขาฉลาดเปลี่ยนแบบคนที่เขามีปัญญาเปลี่ยนแบบคนที่เขารวยคนที่เขารวยได้เพราะเขารู้จักบริหารจัดการชีวิตเขาแบบนี้ เข้าใจหรือเปล่า คนที่รู้จักบริหารจัดการไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่มีความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องหนี้สินใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมีเงินเก็บอยากซื้ออะไรซื้ออยากกินอะไรกินรู้จักพอประมาณในการใช้ เขาบริหารจัดการชีวิตเขาแบบนี้ เขาจึงมีชีวิตที่ดีได้ไม่ต้องไปทุกข์กังวลกับใครไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องไปหยิบยืมเงินชาวบ้านมีเงินสำรองเสมอ จะทำอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลกับใครไม่ต้องมานั่งเบียดเบียนชาวบ้านเพื่อให้ได้กำลังทรัพย์ให้ได้เงินทอง เขาไม่รู้จักพอ นี่คือหลักการแก้ที่ถูกต้องแต่แก้ตามสัจจะความจริงแก้ได้จริงแก้ถูกต้องตรงจริงไม่จำกัดด้วยกาลเวลาจากกี่ยุคกี่สมัยก็ต้องแก้แบบนี้ นี่คือหลักแก้ตามคำสอนพระเจ้าแก้หลักตามมรรคแปดแก้ที่การกระทำของตัวเองแก้ที่สันดานของตัวเองแก้ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แก้ที่กายวาจาใจเรานี่ มันจะไปแก้ตรงไหนล่ะ หมอดูมันจะรู้แค่ไหนมันก็รู้ได้แค่นั้นน่ะแล้วคำถามคือมันแก้อะไรให้เราได้ไหมก็ไม่ได้ มีแต่แก้แบบปัญญาอ่อนแก้แต่เสียตังค์สุดท้ายเราก็เอาเงินหามไปให้มัน เราก็จนต่อไปเพราะเสียเงินให้มันเสียค่าโง่ไปให้มัน แล้วมันก็รวยต่อไปเอาเงินไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมเอาเงินไปละเลงในชีวิตตัวเองให้มีความสุขความสบาย เราก็นั่งลำบากลำบนต่อไปหมอดูที่ไหนมันจะมาสนใจชีวิตมึง มันเอาเงินมึงเสร็จมันก็แก้ไปตามเหตุตามปัจจัยมึงจะดีไม่ดีมันเคยมารับผิดชอบชีวิตมึงไหมกูถามแค่เนี้ย มีหมอดูคนไหนการันตีว่ามึงจะรวยแล้วมันจะรับผิดชอบถ้ามึงไม่รวยกูถามแค่เนี้ยมีไหม ไม่มีมึงเคยเห็นหมอมดหมอมูหมอผีที่ไหนมานั่งรับผิดชอบมึงไหมเวลาเสียเงิน 5,000 6,000 แล้วมึงยังนั่งจนเหมือนเดิมยังเป็นหนี้เหมือนเดิมยังลำบากลำบนในชีวิตเหมือนเดิมยังนั่งร้องไห้น้ำตาไหลเหมือนเดิม มีใครมารับผิดชอบชีวิตเอาเงิน 5,000 6,000 มาคืนมึงมีไหม ไม่มีอ้าวแล้วมึงยังไปนั่งนับถือศรัทธากราบไหว้บูชากันเพื่ออะไร สุดท้ายมันก็กลับมาที่ตัวมึงอยู่ดี มึงก็ต้องกลับมาแก้ไขปัญหาในชีวิตมึงเองอยู่ดี แล้วมึงจะไปพึ่งใครอ่ะ พึ่งตัวเองสิกับอะไรธรรมะพุทธเจ้านะเอามาพึ่งสิเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยเรียกว่าหลักธรรมะพุทธเจ้า อยู่กับสัจจะความจริงอยู่กับปัจจุบัน มึงจะไปสนใจใครล่ะ ใครจะมาช่วยชีวิตมึงได้ล่ะใครจะมารับผิดชอบหนี้สินมึงได้นอกจากตัวมึง หน้าที่มึงคืออะไรศึกษาให้ตัวเองเกิดปัญญาเกิดความฉลาดมีความรอบรู้เท่าทันผู้คน มีสติสัมปชัญญะในการทำกิจทำการทำงานเพื่อไม่เกิดความพลั้งเผลอผิดพลาด แล้วชีวิตมึงจะดีได้ด้วยอะไรด้วยตัวมึงเองนั่นแหละไม่ใช่ด้วยใคร ใครก็ช่วยมึงไม่ได้จำไว้นะไม่มีใครช่วยมึงได้นอกจากตัวมึงเอง กับหลักสัจจะความจริง